กินกินเนี่ย กินน้ำมันเนี่ย โกเกะอะนะอะ อุ้ยจิบไก่ จิบไก่ เอา ขนม ขนมนี่ ขนมอุ้ยอุ้ยตึ๊ด อุ้ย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 เอ อุ้ยอุ้ย จอยจอย อุ้ย
เหม็นไหม หืม แมวกี้เหม็นไหมน่ะ
ทำ God. ไม่กินว่ะ
ยังไม่กินหรอกลูก แครอทใช่ไหม แครอทเหรอ เอานู่นมะเฟือง หยิบมะเฟืองมาให้แม่ดิ ไหนมะเฟือง ไหนมะเฟือง มะเฟือง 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 นี่อะไรลูก องุ่น องุ่น อันนี้อะไร ที่มือนี่อะไร ส้ม ส้ม
อุ้ย ติดกัด
ไหนมะระ มะระขี้นกหยิบให้แม่ดิ มะระ ไปหยิบมะระขี้นกมาดิ ไปหยิบมะระขี้นกมาก่อนนะ มะระขี้นกอะ ไหนในรถนู้นสิ เนี่ย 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 มะระ มะระ ในรถหนูอะ ในรถเข็นหนูอะ ในรถเข็นอะ ในไข่ ไข่อยู่ไหน ไข่ หยิบไข่มาก่อน ไข่อยู่ไหน ไข่ ไข่ หยิบไข่มาดิ ไข่อยู่ไหน ไหนไข่ โอ้โห เก่ง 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 มะระ มะระ ไปหยิบมะระมา เอาส้มให้แม่ก่อน ส้มให้แม่ก่อน อ่ะ ไปหยิบองุ่นมา องุ่น องุ่น เก่ง นี่ส้ม ส้มเปรี้ยว ไปหยิบนี่มาอีก ไปหยิบแอปเปิ้ลมา ไหน ไหนมะเฟือง มะเฟืองในรถเข็นน่ะ มะเฟือง มะเฟืองอยู่ไหนลูก หยิบมา องุ่น ส้ม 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 เปรี้ยวอ่ะ ส้ม